ในทุกเช้าเนี่ยนะครับคุณเอ็กซ์เก็บมาจากทุกสวนใช่ไหม
ครับ
ฮะคุณเอ็กซ์ก็จะมีกล้วยไม้เนี่ยใส่ตะกร้ามาเนี่ยจากทั้ง5สวนเนี่ยมารวมกันกล้วยไม้พวกนี้คืออะไร
ก็จะเป็นกล้วยไม้กระถางที่ลูกค้าแล้วก็พี่ๆร้านค้าเนี่ยซื้อไปจัดประดับสวยงามครับแล้วก็สวยอยู่ได้รอบหนึ่งก็สวยเป็นเดือน
ฮะ
แล้วต่อไปก็ยังเลี้ยงต่อบำรุงต่อก็ยังออกดอกให้อีกครับใช่ครับ
ออกดอกให้อีกใหม่ได้ ที่นี่ส่งเยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับส่งบางใหญ่ส่งอตกส่งสารพัดที่เนาะ
ใช่ครับ
มาจากที่นี่ทั้งนั้นนะครับพอมาถึงแล้วเนี่ยจะมีกระบวนการอะไรต่อจากอันนี้อันนี้คือกระบวนการแรก
ครับ
นะฮะที่มาในตะกร้านะครับกระบวนการต่อไปคือ
พี่ๆทีมงานเนี่ยจะทำการคัดแยกตามออเดอร์ที่สั่งไว้นะฮะว่าออเดอร์ของร้านค้าร้านต้นไม้หรือว่าจะองค์กรต่างๆนะฮะแล้วไม้ที่เก็บมาตรงนี้จะมีพวกหล่อๆสวยๆที่
ฮะ
จะเป็นแม่พันธุ์ของเราในอนาคต
อ๋อ
ที่ผสมให้ตั้งท้องไว้เนี่ยผมก็ปลูกไว้ในสวนเดียวกันครับ
อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์จาก organizer รายหนึ่งที่ต้องการเฉพาะกล้วยไม้ยาย่า
ครับ
นะครับยาย่าก็สวยอย่างนี้เลยนี่
ใช่ครับเป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกง่ายแล้วสีสันเหมือนกับสว่างสีน่ารักสีหวานครับ
ยาย่าเป็นกล้วยไม้พันธุ์แคระ
พันแคระครับ
นะครับสูงแค่นี้หาเท่าที่ผมจับเนี่ยจะเลี้ยงเก่งแค่ไหนก็สูงแค่นี้ช่อดอกก็ประมาณคืบเศษขนาดใหญ่ของดอกก็แค่นี้นะครับไม่ใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ก็คือกล้วยไม้ยาย่า
ครับ